I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with the way you said my name.
มองอะไรไม่เห็นเลย
I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do.
หมอกแบบจัดมากตอน นี้
Ooh, ooh, ooh. I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with the pictures in my head.
ペ ッ パーラン できたよ、ペッパーランチ。
I know it sounds crazy, maybe one day I could share them with you. Ooh, ooh, ooh. And I really don't mind waiting as long as it takes you. I've been searching for.
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวันหยุดยาว Golden Week ของญี่ปุ่นค่ะ บ้านเราจองแคมป์เอาไว้ที่จังหวัดยามานะชิที่ทะเลสาบโมโตสุ ซึ่งทะเลสาบโมโตสุนะคะ ก็เป็น1ใน 5 ของทะเลสาบที่รายล้อมภูเขาไฟฟูจิค่ะ เราออกจากจังหวัดชิบะตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ผ่านโตเกียว โชคดีที่ถึงแม้จะเป็นวันหยุดยาว แต่รถไม่ติดในโตเกียวเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ผ่านจังหวัดคานากาวะเพื่อจะไปสู่จังหวัดยามานะชิ ครั้งนี้แม่ออยก็หวังว่าจะได้ไปดูฟุจิซังลูกโตๆนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปสวยๆมาฝากเพื่อนๆกัน แต่วันแรกนะคะที่สตาร์ทรถออกจากบ้าน ฝนก็ตกต้อนรับเราซะแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ จะฝนหรือหนาวเราก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกเยอะมากๆเลย ภูเขาก็รายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะ ที่เป็นสีเขียวอ่อนที่กำลังผลิใบออกมา สลับกับต้นไม้สีเขียวแก่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตภูเขาที่เราขับรถผ่านมาค่ะ
I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with the way you said my name. I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do. Ooh, ooh, ooh. I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with the pictures in my head. I know it sounds crazy, maybe one day I could share them with you. Ooh, ooh, ooh. And I really don't mind waiting as long as it takes you. I've been searching for so long, so what's another week or two? 'Cause every time I see you, life goes bright. The moon, the stars, the fireflies, they light. It seems as if the world stopped turning round and round. Oh, since I found you.
I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with a dream of me and you. I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do. Ooh, ooh, ooh. And I really don't mind waiting as long as it takes you. I've been dreaming for so long, so what's another dream or two? 'Cause every time I see you, life
แวะมาออนเซ็นกันก่อนนะคะ ฮอตตารากาชิออนเซ็น เพราะว่าเรามาถึงเร็วยังเข้าตัว camping ground ไม่ได้นะ ตรงนี้เป็นฮานาฟุจิ เป็นดอกฟูจินะคะ นี่เป็นดอกฟูจิแบบต้นเดียวเอง ต้นเดียวแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ฮอตตารากาชิออนเซ็นเป็นออนเซ็นที่อยู่บนภูเขาสูง 700 เมตรค่ะ ในเขตโยโทโบะจังหวัดยามานะชิ มีชื่อเสียงมากๆเลยในญี่ปุ่นถึงกับมีการจัดอันดับให้เป็นออนเซ็นที่ต้องไปสักครั้งให้ได้ก่อนตายค่ะ ออนเซ็นที่นี่นะคะก็จะมีอยู่ 2 โซนค่ะ มีชื่อเรียกเท่ๆว่า โคจิโนยุอยู่ทางขวา เรียกว่าน้ำพุร้อนตรงนี้ แล้วก็ทางซ้ายเรียกว่าอาจิโนยุนะคะ น้ำพุร้อนตรงโน้นค่ะ วันนี้น้องยูก็เสี่ยงทายนะคะ เป็นน้ำพุร้อนตรงโน้นนะคะอาจิโนยุน้ำพุร้อนตรงโน้นก็จะเป็นแบบวิวที่เป็นพาโนรามาเลยนะคะ สามารถมองพื้นที่กว้างๆ มองเห็นเทือกเขาได้ชัดเจนนะคะ แล้วว่าถ้าวันอากาศดีๆ เราสามารถจะเห็นฟูจิซังได้ด้วยในขณะที่เราแช่ออนเซ็น
ユージ。
เสียดายนะคะที่ข้างในเราไม่สามารถนำกล้องเข้าไปถ่ายรูปได้ค่ะในออนเซ็น จุดเด่นของที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่แบบพาโนรามาไม่มีอะไรมาบดบังเลยค่ะ ยิ่งในวันอากาศดีๆนะคะ เราสามารถแช่ออนเซ็นไปชมภูเขาไฟฟูจิไปด้วย แถมยังมองเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนสวยงาม ราวกับภาพวาดได้เลยนะคะ ในตอนกลางวัน จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่มีความพิเศษคือเราสามารถแช่ออนเซ็นชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ด้วย เพราะที่นี่เปิดบริการก่อนพระอาทิตย์ขึ้น1ชั่วโมงค่ะ วันนี้ก็เป็นร้านโฮโตนะคะ ร้านอุด้งชื่อดังที่เขาแบบว่าชนะ เลิศคอนเทสโต ปี 2011 2012 แล้วก็ 2013 เราก็ขับรถผ่านมานะ เราขับรถผ่านมาเลยเฉยเราก็เลยแวะกันคนเยอะมากเลยร้านนี้ หาที่จอดรถแทบไม่เจอ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกินดูกัน お、ゆうちゃん、本当だ、あった。
本当あるよ。イノシシ。
イノシシ？あ、豚ね。
野生の
野生のイノシシ。อันนี้เป็น
食べてみる。
豚イノシシ โอ้ เป็นเนื้อหมูป่าด้วย อันนี้มีหมูป่าด้วย โฮโตหมูป่า แล้วก็คิโนโกะ อันนี้เป็นคิโนโกะเป็น เห็ดสารพัดเห็ดเลย แล้วก็ อันนี้เป็น อุด้งที่ใส่ไข่โฮโต ก็โฮโตก็คืออุด้งแหละ แต่ว่าเป็นอุด้งที่เป็นเส้นหนาๆ เป็นเนื้อหมูป่า เป็นโฮโตเนื้อหมูป่าค่ะเดี๋ยวแม่ออยจะลองดู อะไรคะเนี่ย บุตะ
牛。
คิว
牛だね。
น่ากินมากเลยอ่ะ
こっち、まずこっち、こっち。汚れちゃう。
なんか油すごいน่ากินมากนิ่มどうですかパチ
うまい。
うまい、おいしい、อร่อยพี่บอกอร่อย
奥の方失礼します。お鍋大変お熱いのでご気をつけください。こちらは豚肉になります。
これは卵入って。
ของป๊าป๊าก็เป็นตัวที่เขาแข่งชนะนะ
麺だけ
เป็นหมูเนื้อหมูธรรมดา โฮโต
卵入りでしたか？
わかんない。
あ、すいません。
เป็นของแม่ออยอิโนชิชิเป็น
じゃあ、はい、いいよ、はい、バイバイ、はい。
นี่น่ากินมาก
それに、いや、今、じゃあお椀ちょうだい、はい。
เนื้อหมูป่าเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเฉพาะ
熱いからね。
ช่วงที่เขาจับได้เท่านั้นไม่ได้มีทุกวันนะคะ เนื้อหมูป่าตัวนี้
お肉、そう。
หมูป่าเขาจะมีให้เฉพาะในช่วงที่เขาจับได้เท่านั้นนะคะ ถ้าแบบช่วงปกติเขาก็จะไม่มีให้ทาน
うん、お肉。
อร่อยโออิชิ食べてみる
はい、はい、どうぞ。
เนื้อหมูป่าอร่อยมาก
はい。
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นนะちょっと匂いする
うん。
อร่อยอร่อย
はい、ありがとう。
นี่มันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะคะเส้นโฮโตอุด้งเส้นใหญ่
はい、ありがとう。はい、どうも。はい、はい、わかりました。
ๆโอ้ยจังโอโซ่นี่
これ、ユージの卵入りだ。
มันก็จะมีแบบ มันก็จะมีใส่ผักอะไรพวกนี้เยอะแยะเลย มีฟักทองด้วย
つゆから、つゆ、気をつけない。
野菜美味しいね、ここね。ผักที่นี่เขาจะอร่อยมากเลยอะเพราะว่าแถวฟุจิซังนะปลูกผักปลูกผลไม้มันจะแบบดินเขาดีน้ำเขาดีนะคะน้ำแถวฟุจิซังเนี่ยแล้วก็มันก็จะทำให้ผักผลไม้ที่นี่รสชาติมันดีมาก ว่าแล้วก็อยากแวะซูเปอร์แถวนี้เลยนะอยากซื้อผลไม้完成した。お仕事。
で家に入れるの。
あ、ゆうちゃんここだよ。
もう入れるし。え、ちっさ。
ちっちゃ。入ってみよう。どうなってるかな。
じゃーん。
はい。きれい。
<laughs> すごい。
ねえ、タオル、タオル。
タオル
もう新品の匂いだな。
新品まだ新しいんだもん。
ねえ、タオルは
เป็นห้องที่เรา cottage ที่เราจองมาก็มีทุกอย่างเลย
便利よ。
มีสะอาดมากเพราะว่ามันเพิ่งเราเป็นลูกค้าคนแรกของบ้านหลังนี้ มีตู้เย็นด้วย
はい、どうも、聞いてきよん。
นี่เรามีตู้เย็นนะคะ แล้วก็ ตรงนี้บ้านหลังเล็กๆนะ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยเขาก็สวยดี มันก็จะเป็นบ้านแบบสำหรับนอน4คนนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีโต๊ะให้2ตัวเนี่ย มีแอร์ด้วย มีหม้อหุงข้าว มี Wi-Fi ด้วยค่ะ นี่
マジマジマジ。
Wi-Fi นะเดี๋ยว แล้วก็มีเลนจี มีหม้อ มีอะไรให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ มีถุงขยะที่นี่ นี่กุญแจเขาน่ารักมากเลย เป็นน้องปลาเนาะ
はい。
ยากันยุงด้วย เป็นน้องหมูยากันยุงให้นะ มีทิชชู่ มีอะไรพวกนี้ให้หมดเลย ชอบห้องน้ำนะ มันมีห้องน้ำให้ด้วย ห้องน้ำสะอาดมาก เพราะว่าเราเป็นลูกค้าคนแรกนะคะ อันนี้เขาเพิ่ง reform ใหม่ จริงๆมันก็มีห้าง ไอ้มี จริงๆมันก็มีแคมป์นี้มานานแล้ว แต่ว่าบ้านมันเป็นบ้านเก่านะ เขาก็สร้างใหม่หมดเลย อันนี้ก็เป็นห้องเล็กๆ สำหรับ4คน ก็มีแค่นี้นะคะ บ้านเรา <laughs> ประมาณนี้ อันนี้รีวิวห้องให้ดู
いただきます。
ชอบไฟแบบสไตล์แคมป์มากเลย
おお、電子レンジ。
でした
よし。
よっしゃ、いい。
了解やっか。
了解。
อันนี้เราก็มาถึง cottage ที่เราจองเอาไว้แล้วนะคะ เป็นห้องสำหรับ4คนเล็กๆ แต่ว่าก็นอนได้นะ อันนี้ก็มาถึงฝนตกเราก็เลยไม่ได้กางเต็นท์เอาไว้นะคะ วันนี้ก็จะอยู่แต่ในห้องนี้ไปก่อนละกัน กิจกรรมวันฝนตกนะคะ วันนี้พี่ปูนก็เอาเกมเศรษฐีญี่ปุ่นเรียกว่าจินเซเกมหมุนนะ มาเล่นกัน แล้วก็กินขนมกันแล้ว ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สภาพห้องเราก็เปลี่ยนเป็นที่เล่นเกมกันแล้วค่ะ
5000何
お金が
誰にパパに？はい、いいよ。
に。
あとなんか、いや、できんだろ。
ゆい、ゆいくんせこい。
お、9度。
10年ボークス、何
誰に？
あごめん。
すげない。 <laughs>
出ない。
くだ
はい。8にしますか、10にします。はい。
ตอนนี้เราก็มาลองกาง tarp ตัวใหม่กันค่ะ แม่ออยก็เพิ่งลองนำมาใช้งานครั้งแรกที่แคมป์วันนี้ อากาศวันนี้ค่อนข้างหนาวค่ะ ประมาณ 12-13 องศา แล้วก็ฝนเริ่มตก หมอกก็เริ่มลงค่ะ เราก็เลยลองกางกันดูว่าเราจะกางกันได้ไหมนะคะ ท่ามกลางอากาศแปรปรวนแบบนี้ ตอนแรกก็จะงงๆวิธีการกาง tarp กันอยู่ค่ะ เพราะไม่เคยใช้ tarp แบบนี้มาก่อน เมื่อก่อนนะคะเราก็จะมาแคมป์โดยการนอนกางเต็นท์กันค่ะ แต่ช่วงหลังเรายังชอบการท่องเที่ยวแบบแคมป์อยู่ แต่เราเปลี่ยนมานอนเป็น cottage หรือบ้านพักเอาค่ะ เพราะอากาศที่แปรปรวนแบบนี้นะคะ แล้วก็การจัดเก็บของที่มันมีมากจนเกินไป เราเลยเลือกทางที่สะดวกแล้วก็ไม่เหนื่อยกับเรามากจนเกินไปค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ก็ต้องขุดวิชาเนตรนารีเก่าเข้ามาแล้วค่ะ เพราะว่าต้องลองหัดผูกเงื่อนใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองให้พี่ใจบุญลองดูด้วยนะคะว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่สรุปนะคะแม่ก็ชนะเลิศในการผูกเงื่อนค่ะ เนตรนารีไทยนะคะไม่แพ้ใครในโลกจริงๆ วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจกับการได้เรียนเนตรนารีกันก็วันนี้ละค่ะ
これは下と。で、折り返して、この下に入れます。で、奥の3本。
วันนี้เราก็ตอนแรกเรา ผูกเงื่อนไม่เป็นนะ ตอนนี้เราผูกเงื่อนเป็นแล้ว เราก็มาขึ้นเต็นท์ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝนตก โอเค แต่วันนี้เราก็จะไม่เอาของออกมาก่อน เรามาขึ้นเต็นท์นิดหน่อยก่อน กาง tarp เสร็จนะคะ เราก็รีบไปหาซูเปอร์กันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยซูเปอร์ตามแคมป์ต่างๆ มันก็จะมีอยู่ใกล้มาก แต่ที่ Kouancamping เนี่ยจะไม่มีซูเปอร์เลยนะคะ จะห่างไกลมากๆ แล้วก็ไม่มีผู้คนด้วย ไม่มีร้านค้า แล้ววันนั้นอากาศก็แย่มากๆเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนแล้วก็หมอก เส้นทางนี้คือจะคดเคี้ยวมากเลยในการที่เราจะเข้าไปในเมืองเพื่อหาร้านสักร้านหนึ่ง ตอนนี้เราต้องขับออกไปข้างนอกทางนะคะ ประมาณ 10 กิโลเมตร แต่ 10 กิโลเมตรนี้ในระยะทางแค่นี้ก็ใช้เวลาถึง 30 นาทีเลยค่ะ เราก็ต้องขับกันไปช้าๆนะคะ ไต่ไปตามเส้นทางของไหล่เขาไปค่ะ ที่ญี่ปุ่นดีอย่างหนึ่งเขาจะค่อนข้างมีความปลอดภัยนะคะ มีคอยดูแลรถให้ตลอดเส้นทาง แล้วก็มีการรักษาไหล่ทางตลอดเส้นทางเลยค่ะ มองอะไรไม่เห็นเลย หมอกแบบจัดมากตอนนี้ อันนี้เราขับรถไปหาซูเปอร์หรือหาคอนบินี กันนะมัน ไม่มีคนเลยแล้วก็ ไม่มีร้านค้าอะไรเลยอ่ะพยายามขับรถเข้ามาในเมือง
でかいね。おって書いてある。
แทบหาคนไม่เจอเลยทุกคน
結構でかい。
โอ้ย
おお、なんかでかい。
โอ้ยในที่สุดเราก็ม
あ、人がいない。
ี ร้านค้า
そうだ。
本当だ。
โอ้ย ในที่สุดก็หาซุปเปอร์เจอ ドキドキしましたすごいね。あんまり何もないところなんだよ。เรามาเลือกข้าวสารนะ ไม่ได้เอาข้าวมาเดี๋ยวจะลองหุงดู อันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวของยามานะชิ จะลองทานดู น่าจะอร่อย เขียนว่า น้ำมันดี เพราะฉะนั้น โกเมะไกอิก็คือข้าวก็น่าจะอร่อยเนาะเบนโตโมโจโยซุย เบนโตถูกมาก ต้องซื้อกลับไปเลยเพราะเดี๋ยวเราจะไม่มาอีกแล้ว <laughs> ไม่ไหวมันไกลมาก แล้วก็ทางคดเคี้ยวสุดๆนะ เราก็น่าจะมารอบนี้รอบเดียวแล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อยมีของเลยอะว่าจะทำขนมปัง ไส้กรอกนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทำขนมปังไส้กรอกเอา เราจะเปลี่ยนเป็นยากินิคุดีกว่านะ ยากินิคุก็น่ากินดีเหมือนกัน เอายากินิคุดีกว่า น่าจะทำง่ายกว่า เพราะว่าจะได้ย่างไปกินไป อันนี้ tomato ยามานะชิเขาบอกว่าเป็น fresh tomato เป็น natural tomato natural water tomato เดี๋ยวลองดูก็ได้ เด็กๆก็ก่อไฟเล่นกันอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้แม่ยอมแพ้เพราะทั้งลมทั้งฝนยังมีอยู่เลยอะ่ะ แม่ก็เลยทำกับข้าวอยู่ด้านในนะ เต้นก็ ทาปก็ยังกองตรงโน้น แต่ว่าเด็กก็ให้เล่นไฟไปก่อน นี่เรากลับมาจากซุปเปอร์นี่ก็จะ2 ทุ่มแล้วนะคะ วันนี้แม่ก็ต้องรีบมากเลย วันนี้เราก็จะ ทานผักสลัดที่เราซื้อมาแบบสำเร็จรูปแล้วนะ วันนี้เราก็จะแกะใส่เลย วันนี้ฝนตกแล้วก็ลมแรงมากๆเลย ตอนแรกตั้งใจว่าจะทานกันข้างนอก แต่ดูแล้วน่าจะไม่ไหวนะคะ เราก็ทำอะไรง่ายๆกันไปก่อน นี่มะเขือเทศ เดี๋ยวแม่จะลองทานดูมะเขือเทศที่ยามานะชิเขาบอกว่าน้ำมันแบบ ใสสะอาดมาก มะเขือเทศก็อร่อยมากเลยอ่ะ ที่ทานสดนี่แบบดี ฮัลโหลเดี๋ยวเราจะให้ดูครัวเล็กๆของเรานิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็ตอนนี้เราก็เตรียมกับข้าวไว้แล้ว แล้วก็นี่แม่ออยเอามาเองนะคะ เตรียม หมักเนื้อเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ วันนี้จะได้ทำ pepper lunch เร็วๆเลยเริ่มเราก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ข้าวลงไปก่อนนะคะ ข้าวเราจะเยอะหน่อยเพราะว่า4คนเลย ครั้งนี้แม่ออยจะทำครั้งเดียวเลย แต่ถ้าเหลือแม่ออยจะทำโอนิกิรินะ ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะคะ เพราะมันติดหนึบเลยตอนนี้ก็จะลองทำให้มันเร็วๆ เนี่ยมันติดเพราะเนื้อมันแบบ หมัก ทิ้งเอาไว้ นี่แอบรู้สึกว่าเนื้อพอเนื้อเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวโพดนะคะ เนยแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวเราก็ผัดแล้ว ทีนี้พอเนื้อเขาเริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนยไป แล้วเราก็ ลงมือผัดเลย มันก็เหมือนข้าวผัดเลยนะจริงๆ <laughs> เป็นข้าวผัดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คลุกรวมเลยนะคะ จริงๆถ้าเป็นแบบ Pepper Lunch ที่ร้านเขาก็จะไปทั้งกระทะร้อนเลยนะ เสร็จแล้วแม่ออยก็จะใส่ซอสอันนี้นะคะ ซอสยากินิคุเป็นตัวสุดท้ายที่จะใส่เข้าไป เสร็จแล้ว Pepper Lunch もうできたよ。
そうだ。
パパ読んできて。温かいうち。 Pepper Lunch ที่กินแบบตอน2 ทุ่ม สองทุ่มครึ่งแล้วด้วย กว่าจะได้กินข้าว
できた。
ペッパーランできたよ。ペッパーランチ。
イエーイ、イエーイ。
เย้食べよう食べよう。いっぱい作ったから。お兄ちゃんママお皿ちょうだい。นี่นะคะเป็นข้าวแบบ Pepper Lunch
で、ちょっとかけるよ、ゆうじくんが手休んで。
โอ้ยกระทะนี่ก็หมุนจัง
いい、いいってんだよ。
กระทะแบบที่แคมป์ก็ให้มายืมเนาะโอ้ยูจังできたよ。
できた。できた、ペッパーランチ。
はい、どうぞ。パパちゃんは
ありがとう。来るよ。
できたよ。
うわ、いい匂い。
そうそう、火があんまりなかなか取らないの、これ。
いい匂いだ。
冷蔵庫から水すごい。
じゃあママここ食べるかな。ゆうちゃんここ座るの？
なんかおしゃれだ。
美味しいですか？
ありがとう。美味しかった、兄ちゃん。
なっちゃん飲むとすっきりする。これすっきりって書いてあった。
<laughs> ゆうちゃん早いな、食べるの。お、美味しいね、ほんと、これ。
いけるよ。
うん。美味しい。
もういい。
あ、大丈夫。
それでお腹すいたかな、みんな。
この後花火ある。
うん、ちょうだい。
わお。
もうちょっとで。あと花火やるの？あ、ママも遊びたい。
何や。
<laughs>
I had it all figured out.
色変わった。ママ、色変わった。
Knew which road I would go down. Thought I could do it all on my own. But then you came around. When fate has its way and things fall into place, all the plans you make don't make sense anymore. Honey, I am sure that love was a good
あ、線香花火いいな。
detour. Love was a good detour.
あ、兄ちゃん線香花火やってる。
Well, I had the mountains on my mind, but I was supposed to find someone to share these moments with, someone to share this ride. When fate has its way and things fall into place,
あ、来たよ。
all the plans you make don't make sense anymore. Honey, I am sure that love was a good detour.
天井見
Love was a good detour.
今は口なの富士です。
'Cause all the beautiful places.
ถึงแม้วันนี้เราจะไม่เห็นฟุจิซังเพราะเป็นวันที่เมฆมาก แต่เราก็รู้ว่าฟุจิซังอยู่ตรงหน้าของเราค่ะ สิ่งหนึ่งที่แม่ออยตั้งใจจะมาทำในการมาแคมป์ครั้งนี้ก็คือการมาเดินอาบป่าค่ะ ที่ญี่ปุ่นจะมีวัฒนธรรมการเดินอาบป่า หรือที่เรียกว่า Shinrin-Yoku ก็คือการเดินเล่นไปในป่าพร้อมๆกับการเปิดประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อติดต่อกับธรรมชาติโดยตรง และก็การพาตัวเองไปสู่สภาวะการไร้ความคิด ซึมซับธรรมชาติรอบตัวให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายค่ะ สิ่งที่ต้องทำในการอาบป่าก็คือการเข้าไปอยู่ในป่า ปิดตาลง ใช้ประสาทสัมผัสเงี่ยหูฟังสรรพเสียงต่างๆ สูดลมหายใจ สูดกลิ่นหอมของป่า และเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับพลังชีวิตของธรรมชาติเหล่านั้น ให้ธรรมชาติและความสงบได้เยียวยาชีวิตค่ะ เมื่อเจอต้นไม้ใหญ่ลองเดินเข้าไปโอบกอดต้นไม้ คือการละลายตัวเองไม่ยึดติดไม่แบกอะไรในใจ ไม่หนัก โล่งโปร่ง สภาวะการรับรู้ของเราจะละเอียดขึ้น ไม่ได้เกิดจากการที่เรารู้สึกอย่างไง แต่เป็นการรับรู้อันกว้างใหญ่ในขณะที่ตัวตนของเราหายไป แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ร่างกายและจิตใจทำให้เรามีพลังมากขึ้นค่ะ